การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ คงเป็นหัวเรื่องเดิมนะครับที่ชื่อปริศนาธรรม กงอันหรือโกอานนะครับวันนี้ก็ข้อ 45 ถึง 55 นะครับ 45 ถึง 55 พูดมาแล้ว 45 ข้อวันนี้ก็ข้อโทษครับข้อ 46 ถึง 55 นะครับ 10 ข้อ พูดมาวันละ 10 ข้อ 10 ข้อนะครับเป็นกงอันปริศนาธรรม จากการรวบรวมมาจาก ปริศนาธรรมหรือ โกอานที่อาจารย์เซนในอดีตได้รวบรวมไว้พูดไว้นะครับ ผมก็มาเพิ่มเติมดัดแปลงแก้ไข นะครับเพื่อให้อ่านเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น นะครับ ก็รวมแล้วประมาณ500ข้อ โดยประมาณนะครับ ก็จะพูดวันละ10ข้อ10ข้อ เผื่อว่าท่านผู้ใด ฟังแล้วเกิดกระตุกจิตกระชากใจจิตลุกโพลงโพล่ง ถือว่า จบ พรหมจรรย์อยู่จบหรือว่าจบ กระบวนการนะครับ ตามที่ ชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนได้ ปฏิบัติสืบต่อกันมาว่า ต้องกระตุกจิตกระชากใจด้วยคำพูดด้วยถ้อยคำด้วยภาษา นะครับไม่ว่าภาษาอ่าน พูดหรือภาษาเขียน เมื่อกระตุกจิตกระชากใจจิตลุกโพลงโพล่งแล้วถือว่าเป็นการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดอนุตตรสัมโพธิญาณนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอเป็นข้อที่ 46 ข้อ 46 เนี่ย ใช้ชื่อว่าจงมองดูโลก เป็นของว่างเปล่า จงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่านะครับ ข้อ 46 เมื่อวาน ก็ เป็นตอนที่หนึ่งของบอกจงมองดูโลกของว่างเปล่านะครับ ทบทวนของเก่าเมื่อวานนิดนึง ข้อ 45 ว่าจงดูโลกเป็นของว่างเปล่า ผู้ที่หวาดกลัวต่อความตาย หรือหวาดกลัวความเจ็บป่วย ล้วนแต่เกิดจากความคิดที่ติดยึดในอัตตาตัวตน ว่ามีตัวตนของตนที่เจ็บป่วย และตัวตนที่ตายจริง ซึ่งจะส่งผลให้จิตของเรา โลเลไร้ความเชื่อมั่น และยิ่งเร่าร้อนที่จะนำพาตนเองให้พ้นทั้งความเจ็บป่วยและความตาย ก็ยิ่งทำให้เขาเพิ่มความทุกขเวทนามากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็ไม่อาจจะหลีกหนีความเจ็บป่วยและไม่อาจจะหนีความตายไปได้ หมายถึงไม่อาจจะหลีกเลี่ยงความตายและความเจ็บป่วยตามสมมุติได้นะครับ นี่คือ ตอนที่หนึ่งของจงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่านะครับ ตอนที่สองจงมองดูโลกแห่งความว่างเปล่าว่าดังนี้นะครับ ทั้งความเจ็บป่วยและความตายที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วความเจ็บป่วยและความตาย ที่คนหลงหวาดกลัวนั้นเนื่องเพราะเห็นว่ามีร่างกายและมีจิตใจ หากเกิดจากความเห็นใหม่ว่าร่างกายไม่มีจิตใจก็ไม่มีความเจ็บป่วยและความตายก็ไม่มี เป็นการใช้ภาษาหรือสมมุติว่าป่วยและตาย ผู้ที่เข้าใจเช่นนั้น หรือผู้ที่เข้าใจเช่นนี้นะครับ ก็จะพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดดังที่พระพุทธองค์ตรัสแก่โมคคลาชะว่า จงมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าความตายหรือมัจจุราชก็จะหาเธอไม่พบนี่คือสิ่งที่ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในสมัยพุทธกาลกับพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระโมคคลาชะ นะครับ โมคคลาชหรือโมคคลาชะว่าจงมองดูโลก เป็นของว่างเปล่าความตายมัจจุราชก็จะหาเธอไม่พบ เอาละครับก็ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความ เพราะว่า เป็นการ เป็นความ อะไร เป็นภาษาที่ อ่านแล้วก็เข้าใจได้ทันทีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบาย ต่อไปข้อ47ไม่มีผู้บรรลุและผู้ไม่บรรลุก็ไม่มี ผู้ใดยึดมั่นต่อการปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบ ผู้นั้นคิดปรุงแต่งว่าตนสามารถปฏิบัติธรรม จนหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และสามารถปฏิบัติธรรมสู่การตรัสรู้เป็นพุทธะ ซึ่งล้วนแต่เป็นความพลาดออกนอกทาง เพราะไม่มีสิ่งใดและไม่มีใครที่จะบรรลุอะไร อีกทั้งการตรัสรู้หรือการรู้แจ้ง ก็เป็นภาษาสมมุติเท่านั้น แท้จริงแล้วไม่มีใครหลุดพ้นและไม่มีใครไม่หลุดพ้นจากอะไร หรือไม่มีใครบรรลุหรือไม่บรรลุอะไร กระนั้นผู้ที่คิดว่าตนตรัสรู้แล้วหรือบรรลุแล้ว เขา ก็จะหุบปากเงียบกริบโดยไม่โอ้อวดว่าเขาได้บรรลุและตรัสรู้อะไรขั้นไหนแต่อย่างใดเลย นะครับ ไม่มีผู้บรรลุไม่มีธรรมที่บรรลุ และผู้ไม่บรรลุก็ไม่มี <laughs> ผู้ที่บรรลุก็ไม่มี หรือจะพูดอีกนัยยะหนึ่งผู้บรรลุก็ไม่ใช่ผู้ไม่บรรลุก็ไม่ใช่ มันเป็นภาษา มันไม่ใช่เป็นจริงอย่างที่ เราเข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้น จึงบอกว่าผู้ที่ยึดมั่น ต่อการปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบผู้นั้น คิดปรุงแต่งว่าตนสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเนี่ยนี่คือความคิดปรุงแต่งคิดเอาเองนะครับว่าจะบรรลุธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนพ้นทุกข์มันไม่มีทุกข์มีสุขที่ไหนมันคิดเอาเองอ่ะ ตั้งขึ้นมาให้เป็นทุกข์มันก็ทุกข์ตั้งให้เป็นสุขมันก็เป็นสุข นี่แหละที่บอกว่าถ้าไม่สร้างสิ่งใดให้ใจทุกข์มันก็สุขสุดแสนมาแทนที่ แต่คนทนไม่ไหวเพราะใจมีเป็นทุกข์ทุกทีเพราะมีใจ หรือถ้าไม่สร้างสิ่งใดใจก็ว่างอย่าได้สร้างสิ่งใดให้ใจหลง มันว่างมาแต่เดิมเติมไม่ลงอย่าเอาหลงไปล้างหลงกันอีกเลยนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น และสามารถปฏิบัติธรรมสู่การตรัสรู้เป็นพุทธะซึ่งล้วนแต่เป็นความพลาดออกนอกทางเพราะไม่มีสิ่งใดและไม่มีใครที่จะบรรลุอะไร อีกทั้งการตรัสรู้หรือการรู้แจ้งก็เป็นภาษาสมมุติเท่านั้น แท้จริงแล้ว ไม่มีใครหลุดพ้นและไม่มีใครไม่หลุดพ้นจากอะไร หรือไม่มีใครบรรลุหรือไม่บรรลุอะไรกระนั้นผู้ที่คิดว่าตนบรรลุแล้วหรือบรรลุ ตรัสรู้แล้วหรือบรรลุแล้วเขาก็หุบปากเงียบโดยไม่โอ้อวด ว่าเขาได้บรรลุและตรัสรู้อะไรขั้นไหนแต่อย่างใดนะครับ นี่คือ ข้อ 47 ที่ชื่อไม่มีผู้บรรลุและไม่มี ผู้ไม่บรรลุก็ไม่มี ต่อไปข้อ 48 จิตก่อนการคิดปรุงแต่ง จิตก่อนการคิดปรุงแต่งของผู้คนทั้งปวงเหมือนกัน นี่คือธรรมชาติที่แท้ ที่เป็นแก่นสารของทุกสิ่งในจักรวาล สรรพสิ่งในจักรวาลทั้งหมดกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นก็คือสัตว์โลกต้นไม้ภูเขาแม่น้ำเมฆมนุษย์ ล้วนแต่เป็นเอกภาพเดียวกันนี่คือเอกภาพของจักรวาล จิตเป็นที่หนึ่งเดียวกับจักรวาลคือจิตก่อนการคิด จิตเดิมแท้คือจิตก่อนการคิดปรุงแต่ง เมื่อจิตไม่คิดปรุงแต่งหรือสภาวะแห่งความไม่คิด ก็ไม่มีถ้อยคำหรือไม่มีคำพูด ก็จะประจักษ์แจ้งความจริงแท้ของจิตว่าคือ ว่า ก็ไม่ใช่จิต ก็ไม่มีถ้อยคำหรือภาษา ไม่มีถ้อยคำหรือไม่มีคำพูดก็จะประจักษ์แจ้งความจริงแท้ของจิตว่าก็ไม่ใช่จิต มันเป็นเพียงชื่อ ที่อุปโลกหรือตั้งขึ้น มันถูกสร้างโดยความคิดปรุงแต่งถ้ากำจัดความคิดปรุงแต่งออกไป จิตก็ไม่ใช่จิตอีกต่อไปเช่นเดียวกับความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นปริศนาธรรมข้อที่ 48 จิตก่อนการคิด ก็คือ จิตเป็นหนึ่งเดียวจักรวาลนั่นเองนะครับ คือจิตหนึ่งเดียวจักรวาลจักรวาลก็มีแต่ความว่างนะครับหรือสุญญตานะครับ ต่อไป ข้อที่ 49 สรรพสิ่งคือสุญญตา สารัตถะแห่งสรรพสิ่งคือสุญญตาหรือความว่าง คือความไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ความว่างเปล่าคือสิ่งสมบูรณ์มันเป็นสภาวธรรมที่ไม่มีชื่อ มันไม่มีรูปไม่มีถ้อยคำสำหรับ กล่าวขาน เมื่อเราเข้าถึงหรือตระหนักชัดต่อความว่างว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะหรือสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเองที่เรียกว่าตถาตา แต่ปุถุชนไปยึดติดอยู่กับชื่อและรูปลักษณ์ ทำให้ชีวิตดำเนินไปตามเส้นตรงของเวลา คืออดีตปัจจุบันและอนาคตชีวิตจึง เวียนเกิดเวียนตายตามสมมุติ หรือชีวิตดำเนินอยู่ในวัฏสงสาร โทษครับอยู่ในสังสารวัฏชีวิตจึงดำรงอยู่ในปัญหา อยู่กับปัญหาในโลกมายานั่นก็หมายความว่าชีวิตก็ไร้ชีวิตเช่นความตายก็ไร้ความตาย นั่นก็หมายความว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตก็ไร้ชีวิตเช่นความตายก็ไร้ความตายคือไม่มีใครตายไม่มีใครเกิดนะครับ พูดเอาเป็นภาษาว่ามีเกิดมีตายมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้ก็เป็นภาษาพูด นะครับแท้จริงแล้วไม่ได้มีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่มีสิ่งใดอุบัติขึ้นไม่มีสิ่งใด พัฒนาไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกอย่างมันเป็นอนัตตาคือไม่ได้เป็นอะไรทั้งหมดนะครับ นี่คือสรรพสิ่งเป็นสุญญตาหรือเป็นอนัตตา ครับ คือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะนะครับ ความว่างเปล่าคือสิ่งที่สมบูรณ์มันเป็นภาวะที่ไม่มีชื่อมันไม่มีรูปไม่มีถ้อยคำสำหรับกล่าวขานเมื่อเราเข้าถึงหรือตระหนักชัดต่อความว่าง ว่าไร้สภาวะไร้ลักษณะนะครับ ว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะหรือว่างจากภาวะและ ว่างจาก ลักษณะนะครับ สรรพสิ่ง เป็นเช่นนั้นเองนะเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ แต่ปุถุชนไปยึดอยู่กับชื่อและรูปลักษณ์ ทำให้ชีวิตดำเนินไป ตามเส้นตรงของเวลาอดีตปัจจุบันอนาคตชีวิตจึงเวียนเกิดเวียนตายตามสมมุติ หรือชีวิตดำเนินอยู่ในสังสารวัฏ ชีวิตจึงดำรงอยู่กับปัญหาในโลกมายา นั่นก็หมายความว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตก็ไร้ชีวิตเช่นความตายก็ ไร้ความตาย นี่นะครับ คือ สรรพสิ่งคือสุญญตานะครับ ต่อไปข้อที่50โลกทัศน์และชีวทัศน์ที่ถูกต้อง การดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลก หากเพ่งพินิจโลก ด้วยปัญญา ระดับเหตุผล หากดำเนิน ชีวิตของผู้คนหาก โทษครับการดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกหากเพ่งพินิจโลกด้วยปัญญาระดับเหตุผล ก็จะให้ค่าให้ความหมายว่าแต่ละชีวิตดำเนินชีวิตไปตามสมมุติของชาวโลกผู้คนจำนวนน้อยที่เห็นว่าอยู่ในโลกมายา ถ้าเรา มองโลกด้วยปัญญาญาณก็จะเห็นแจ้งว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่ตามสมมุติของชาวโลกและยังเห็นว่าแจ้งอีกว่าทุกชีวิต ไม่ได้ดำรงภาวะตามสมมุติแต่อย่างใดหากแต่สรรพสิ่งดำรงอยู่เช่นนั้นนี่คือความจริงที่เหนือความจริง นี่นะครับ ความจริงที่เหนือความจริง การดำเนินชีวิตของผู้คนนะครับ นี่คือชีวทัศน์ที่ถูกต้อง คือถูกต้องว่า ด้วยการมองปัญญา มองดูโลกด้วยปัญญาญาณนะครับก็จะเห็นแจ้งว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่ตามสมมุติของชาวโลกและยังเห็นแจ้งอีกว่าทุกชีวิตไม่ได้ดำรงสภาวะตามสมมุติแต่อย่างใดหากแต่สรรพชีวิตดำรงอยู่เช่นนั้นตถาตานะ นี่คือความจริงที่เหนือความจริงนะครับต่อไปข้อที่51ข้อ51ชื่อว่า โพธิไม่แตกต่างกับกิเลส โพธิไม่แตกต่างกับกิเลสนะครับ โพธิคือปัญญาญาณแห่งจิตซึ่งเป็นชื่อเรียกธรรมชาติเดิมแท้ของจิต โพธิคือสภาวธรรม แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตความหมายก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์ และจิตของสัตว์โลกล้วนมีพุทธะ หมายถึงทุกสรรพชีวิตมีโพธิหรือพุทธภาวะหรือมีปัญญาญาณอยู่พร้อมแล้วแต่เพราะจิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายถูกกิเลสกิเลสก็คือ ความคิดปรุงแต่งนะครับที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งห่อหุ้มไว้ ทำให้บดบังโพธิหรือปัญญาเสียสิ้น จิตเดิมแท้ก็เปรียบเหมือนดวงจันทร์บนท้องฟ้าบางเวลามีเมฆที่เปรียบเสมือนกิเลสมาบดบังถึงกระนั้นดวงจันทร์ก็ยังมีแสง อันเจิดจ้าตลอดเวลา โพธิไม่ต่างกับกิเลสนะครับ โพธิก็คือปัญญาญาณแห่งจิตเรียกว่าโพธิ ซึ่งก็เป็นชื่อเรียกตามธรรมชาติ เดิมแท้ ของจิต ความหมายก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมนุษย์และจิตสัตว์โลกล้วนมีพุทธะ หมายถึงทุกสรรพชีวิตมีโพธิหรือพุทธภาวะหรือมีปัญญาญาณอยู่พร้อมแล้วแต่เพราะจิตมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายถูกกิเลสที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งห่อหุ้มไว้ จึงทำให้บดบังโพธิหรือปัญญาญาณเสียสิ้น จิตเดิมแท้ก็เปรียบเสมือนดวงจันทร์บนท้องฟ้า บางเวลามีเมฆที่เปรียบเสมือนกิเลสมาบดบังถึงกระนั้นดวงจันทร์ก็ยังคงมีแสงเจิดจ้าตลอดเวลานะครับ ต่อไปข้อที่52สภาวะธรรมแห่งจิตที่มีอวิชชา สภาวะธรรมแห่งจิตที่มีอวิชชา เมื่อใดจิตบังเกิดมีอวิชชาหรือความไม่รู้ อวิชชาก็จะบดบังจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็จะสูญเสียความสว่างไสว หมายถึงจิตเดิมแท้สูญเสียปัญญาญาณ หรือจิตเดิมแท้สูญเสียโพธิอย่างฉับพลัน นั่นก็คือเมื่อจิตคิดปรุงแต่งอุบัติขึ้นกับจิตเดิมแท้แม้เพียงชั่วครู่หรือชั่วขณะในเวลาหนึ่งใด ก็จะทำให้จิตเดิมแท้สูญเสียสภาวะแห่งพุทธะ นี่คือข้อ52ที่ชื่อสภาวะธรรมแห่งจิตที่มีอวิชชา นะครับเมื่อใดจิตเกิดมีอวิชชาคือความไม่รู้ อวิชชาก็จะบดบังจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็จะเสียความสว่างไสว สู่ความมืดบอดนะครับ หมายถึงจิตเดิมแท้สูญเสียปัญญาญาณหรือจิตเดิมแท้สูญเสียโพธิอย่างฉับพลันนั่นก็คือเมื่อจิตปรุงแต่งอุบัติขึ้นจิตเดิมแท้ กับจิตเดิมแท้แม้เพียงชั่วครู่หรือชั่วขณะในเวลาใดเวลาหนึ่งก็จะทำให้จิตเดิมแท้สูญเสียสภาวะแห่งพุทธะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่53ชื่อว่า จิตเดิมแท้และเจตสิก เจตสิกคือสิ่งที่ดำรงอยู่คู่กับจิตเดิมแท้จิต เจตสิกหมายถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของจิต ประกอบด้วยความรู้สึกความคิดความจำและการรับรู้ จิตและเจตสิกเปรียบเสมือนคลื่นกับน้ำ น้ำกับคลื่นเป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อมีลมเกิดขึ้น ทำให้น้ำมีคลื่น เมื่อลมสงบ คลื่นก็หายไป น้ำก็ ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิม เช่นความมืดกับความสว่างเมื่อความว่างปรากฏแสงเจิดจ้าความมืดก็หายไป หากเมื่อใดความมืดหายไปความสว่างก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ความมืดกับความสว่างจึงเป็นสิ่งเดียวกันที่มิอาจ แบ่ง ที่มิอาจแยกออกจากกันได้ มืดกับสว่างเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ หมายถึงจิตเดิมแท้และเจตสิก เจตสิกคือสิ่งที่ดำรงอยู่กับจิตเดิมแท้จิตเจตสิกหมายถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของจิต ประกอบด้วยความรู้สึกความคิดความจำความรับรู้คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองนะครับ จิตและเจตสิกเปรียบเสมือนคลื่นกับน้ำน้ำกับคลื่นเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อมีลมเกิดขึ้นทำให้น้ำมีคลื่น เมื่อลมสงบคลื่นก็หายไป น้ำก็ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิมเช่นความมืดกับความสว่างเมื่อความว่างปรากฏแสงเจิดจ้า ความมืดก็ เมื่อความสว่างนะครับ ความสว่างปรากฏแสงเจิดจ้าความมืดก็หายไปเมื่อใดความมืดหายไปความสว่างก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันความมืดกับความสว่างจึงเป็นสิ่งเดียวกันที่แยกออกจากกันมิได้นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่54ชื่อว่าอิสรภาพที่แท้จริง จิตหากจิต ยังไม่บรรลุถึงการรู้แจ้ง ก็จะรู้สึก ก็จะรู้หรือเห็นผิดต่อ สรรพสิ่งคือเห็นผิด ว่าสรรพสิ่งมีความแตกต่างกันซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งตามสมมุติตามปกติของปุถุชน ถ้าบรรลุการรู้แจ้งแล้วจิตก็จะเห็นแจ้งต่อสรรพสิ่ง ว่าสรรพสิ่งเป็นเอกภาพเดียวกัน เมื่อใดจิตพ้นจากการแบ่งแยกสรรพสิ่งบนโลกก็จะมีลักษณะและสภาวะอย่างเดียวกัน ซึ่งก็จะส่งผลให้ จิตของเรา สามารถที่จะเข้าถึงอิสรภาพได้คืออิสรภาพนั่นก็คือ ว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะ ซึ่งจะส่งผลให้ จิตของเรานะครับ นั่นก็คือว่างจากลักษณะ ว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะซึ่งจะส่งผลให้จิตของเรา สามารถที่จะเข้าถึงนี้อิสรภาพที่แท้คืออิสรภาพที่จะไม่เป็นทาสของสิ่งใดนะครับ นี่เรียกว่าอิสรภาพที่แท้ จิตหากจิตยังไม่บรรลุ ถึงการรู้แจ้ง ก็จะรู้แจ้งหรือเห็นผิด ต่อสรรพสิ่งคือเห็นผิด ว่าสรรพสิ่งมีความแตกต่างกันซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งตามปกติของปุถุชน ถ้าบรรลุการรู้แจ้งแล้วจิตก็จะเห็นแจ้งต่อสรรพสิ่ง ว่าสรรพสิ่งเป็นเอกภาพเดียวกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวรวด ไม่มีการแบ่งแยก ที่แบ่งแยกเนี่ยมันความคิดปรุงแต่งมันแบ่งขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นบุญเป็นบาปเป็นแข็งเป็นอ่อนเป็นยาวเป็นสั้นนะครับ แท้จริงแล้วมันไม่มี สิ่งคู่หรือทวิลักษณ์นะครับ เอาละครับข้อ40 54ผ่านไปนะครับต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับ วันนี้ก็คือจิตนะครับ พ้นจากสภาวะ ทุกข์และสุข หัวข้อที่55จิตพ้นจากสภาวะทุกข์และสุข ผู้ที่จิตมีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ แม้ชีวิตดำรงอยู่ตามปกติต่อไปก็ไม่ดีใจ หรือแม้ความตายจะบังเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะตระหนักรู้ด้วยปัญญาญาณว่าไม่มีคนเกิดมาและไม่มีคนตายไป มีแต่เพียงคนเกิดคนตายตามสมมุติเท่านั้น เมื่อความตายมาถึง จึงไม่เกิดทุกขเวทนาหรือไม่หวั่นพรั่นพรึงใดๆจิตพ้นไปจากความทุกข์และความสุขทั้งปวง ผู้ที่มีภาวะเช่นนี้คือผู้ที่ดำรงที่จิตดำรงอยู่เหนือ ทุกข์เหนือสุข ทั้งปวงนะครับ นี่คือ คำสอนที่ใกล้เคียงกับเถรวาทนะครับที่ว่าจิตพ้นจากภาวะสุขและทุกข์ แท้จริงแล้วจิตก็ไม่ใช่จิตทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์นะครับแต่เราก็สมมุติเรียกว่าจิตสมมุติเรียกว่าทุกข์สุขนะครับ ผู้ที่จิตมีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ก็เป็นภาษาที่นำมาใช้เพื่อสื่อความหมายนะครับ แท้จริงแล้วจิตก็ไม่ใช่จิตอิสรภาพอะไรก็มันก็ไม่มีทั้งนั้นแหละครับก็เรียกขึ้นมาสมมุติขึ้นมา เพื่อสื่อสารเพื่อสื่อความหมายการชั่วขณะนะครับให้เข้าใจด้วย แม้ชีวิตดำรงอยู่ตามปกติต่อไป ก็ไม่ดีใจหรือแม้ความตายจงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะตระหนักรู้ด้วยปัญญาญาณว่าไม่มีคนเกิดมาและไม่มีคนตายไปมีแต่ เพียงคนเกิดคนตายตามสมมุติเท่านั้นเมื่อความตายมาถึงจึงไม่เกิดทุกขเวทนาหรือไม่หวั่นพรั่นพรึงใดๆจิตพ้นไปจากทุกข์และสุขทั้งปวง ผู้ที่มีภาวะเช่นนี้คือผู้ที่ จิตดำรงอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นะครับตามสมมุติของชาวโลก ซึ่งก็เป็นหลัก คำสอนของชาวพุทธเถรวาทนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้อ่านมา10หัวข้อ ก็ขอจบเพียง เท่านี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อข้อที่56อีก10ข้อนับไปจาก56นะครับ ก็ถึง64 65วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับจึงขอยุติเพียงแค่นี้ท่านผู้ใดจะ สอบถามจะพูดคุยสนทนามีปัญหาข้อสงสัยประการใดหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับ ในรายการพูดแบบเซนโทรมาหาผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 02902 นะครับ939 นะครับ 9397466 ครับเอาละครับวันนี้ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ